ไปพี่น้อง ที่ผ่านมาเดินห่างแล้วยังไปหากระปูนี่ครับ
จะพาคุณนายไปขุดกระปูค่ะ
<laughs> พี่น้อง
ก็เลยอันขี้ข้าก็เลยอันกลางล้มให้นะคะ
ว้าขอนึกว่าจะไปเดินห่างพี่น้องเอาให้มันได้กระปูนะครับระวังไม่งอดเด้อจกเข้าไป
ไปยางว่าแล้วก็ไป
ไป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  เอา
ไป
ไปพี่น้องสนยอมหากระปูพี่น้องเอ้ย <laughs> ส่วนยองหากระปูกระล่องเบิ้งล่ะพี่น้องไอ้ไปเฮ้ามานี่
สาวพี่น้องสบายดีค่ะไปพี่น้อง ไปในเฮาก็สิเดินทางไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสิไปหาตึกปูตึกปลามากินกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวบ้านนั้นบ้านหยังก็บ้านหัวนาเด้อพี่น้อง
บ้านหัวนานคร
บ้านหัวนานครนะคะ
อำเภอบ้านแท่น
อำเภอบ้านแท่น
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ
ครับ
ไปเที่ยวนำกันนะคะ
หมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยเศรษฐกิจพอเพียง
เบาข้อกะเพิ่นก็มาอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ดีใจดีใจเลยพี่น้องคะ เออเบาข้อจุมเจ้านะ เพิ่นดีใจพาเพิ่นมา
ได้มาเยี่ยมแม่
มาเยี่ยมแม่ มาฮอดตี 2ก็โทรบอกเราตั้งแต่6 ทุ่มว่าสิไปนอนนำเด้อสุมาหยังกูไปนอนนำดักเพิ่นว่าได้เออ
สิ่ง
หาเว้าใส่เฮาพี่น้อง
สิ่งที่ดีใจสุดมนรู้บอก
เป็นหยัง
พี่น้องอาจสิบ่รู้ผู้บ่าวผู้สาวได้พอกัน
อะไรผู้บ่าวผู้สาว
ลิลลี่ครับบ่าวคอ
โอ้ยว่าไปที
<laughs> บ่าวหยอกพี่น้อง บ่าวหยอก
โอ้โอ้โอ้ล่องแท้ๆรุ่นลูกรุ่นหลาน
เออ
พี่น้อง
บ่าวหยอกหลานมือแล้ว
ผู้มายังเพิ่นว่าไดบัดนั้นนั่งถ่าเฮาตั้งแต่ตี 2 ครึ่งนั่งถ่าอยู่ในเตียงอ้าวคือว่าบ่ให้มานอนคือหลับตัวกูสั่งเนาะเพิ่นว่า <laughs> แต่อย่าหัวเนาะพี่น้องไปไปเดินทางมาทำกันพี่น้องค่ะ หน้าเพิ่นก็คดเคี้ยวเลี้ยวคดนะคะท่านผู้ชม ไปทำกัน ไอ้ข้อได้เป็นคนขับนะ
เออมันขับสามล้อเก่งเนี่ยเนาะ
เซียนสับล้อสามมันเซียนอันขับสามล้อไปหากระปอมกันเนาะสมัยอยู่ระยอง <laughs> ยังจำได้เลยบรรยากาศตอนนั้น ละมวนเดินอยู่ระยองเนาะพี่น้องค่ะ อ๋อ หากระป๋อมนะยิงกระป๋อมเนาะตะกี้เนาะ
บ่มีอีกกล้องอีกตัวนึงอยู่ทางหน้าเนาะถ่ายทางหน้าน้ำเนาะโอ้ยเสียดาย
โอ้ยยังไงพี่น้อง เมื่อนี้แดดดีเด้อพี่น้องอีสานเฮากับบ่หนาวเด้อฮ้อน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 
วันนี้ก็จะมีโครงการทำอะไรมั่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออก็ทำไปมีอะไรก็ทำเนาะพี่น้องมีหยังก็เฮ็ด
ได้ยินว่ามีกระปูให้กดด้วยนะ
มันก็มีเบิดละไหนาเนาะมีหอยมีปูแล้วปัญหาคือว่ามีแล้วมันสิได้พอกินบ่ ย่านมันบ่ไหวคนคนกลนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกไปจังหวะ
โอเคค่ะ อ้าวเบิ่งสาวๆข้างหลังนำพี่น้องบ้าน
สวัสดีค่ะมาใกล้ๆเนี่ย
แต่ง แต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
จะไปกลนกระปูจ้า
มันจะคือบ่คะ
คือจ้า
มันงามกว่ากระปูบ่คะนี่
งามกว่ากระปู
วันนี้จะใส่ส้นหย่องนะบ่
จ้า
กลกระปูใส่ส้นหย่องด้วยไหม
ใส่จ้าถือมาพร้อม
ขนาดไปเกี่ยวเขายังไปที่ไปเดินห่างได้แม่หมอนแม่ดอนเท่านี้นะ
จ้า
ใส่กระโปรงด้วยนะคะท่านผู้ชมใส่กระโปรงเขินๆ
มันจะได้ปั๊บแบมแบมมันจะได้ดูดีนะแม่เนาะ
สั้น โอ้ยตายตายแล้วทีนี้ เอาเต็มที่เลยใช่ไหมวันนี้
เดี๋ยวบอกเพชรจะทำ
เอาร่มมาด้วยหรือเปล่ากลัวแดด
บอกโอ้โหนะ
ต้องกางร่มด้วยนะ เวลาป่นกระปูนะคุณ
บอกเพชรมีคอนเทนต์นะแม่นะ
คอนเทนต์อะไร
จะวิ่งไล่กดแม่ดอนตามทุ่งนา
โอ้เอาที่สบายใจเถอะค่ะ
ถ้าไม่ดอนเนาะ
เออมึงโรคจิตหรือเปล่าวะ
เอาไม่ใช่ลูกเกดเขาเรียกคอนเทนต์ตลก
โอเค
เออ
ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมถึงแล้ว
จะ
โอ้ยเบรกรถก็ได้เออเอาพี่น้อง
เอาสบายดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ เด้อมื้อนี้เฒ่าพ่อกะเอาโอ้บักสองเศร้าล้นนะพี่น้องเลย <laughs> เบากอดมื้อนี้เขาสิมาเฮ็ดหยังก็
ว่านแหครับ
ว้าจ้อมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้ปลาว่านหรือปลาฉลามมื้อนี้เนาะ
ตุ้งเอาหำก่อน
<laughs> ตรงเอาหำมีว่าหำโชว์ดูว่าบ่ได้ <laughs> พี่น้องเพิ่นว่าหยอก <laughs> เอาพี่น้องเอาบ่นี้เฮามาลุ้นกันเฮาสิได้ปลาหรือได้หยังมื้อนี้เอาพี่น้องมื้อนี้ก็พากันมาลงป่าอยู่สานี่นะพี่น้องบ่ฮู้ว่าบ่าวขอสิพาได้หรือจังไหนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังจอบบอนที่หำพี่น้องจอบบอนอยู่แม่เอ้ยเอาขอให้มันหมานเด้อไอเป็นกำลังใจให้ขอให้ได้กินมื้อนี้เอามาได้สิลงบ่เนี่ยสิลงได้นี่เพิ่นนี่ก็เลย
มาแล้วไง
เอาพี่น้องมาลุ้นกันบัดนี้ร้านสิบ้านแล้วบัดนี้ระวังเด้อลิลลี่แล้วหอยไก่เด้อลูกเล็กที่งุ่มเจ้าแท่นป่าเด้อ <laughs> เอาลุ้นกัน
เอาเลย
เอาเลย
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สาม
โอ้ย
อาโกย
<laughs> อันนี้หน่อย
สองสาม
นั่น
สี่
ห้า
<laughs> แม่นอน
หก
เจ็ด
หนึ่งสองสาม
โอเค ได้บ่ล่ะ
ปุ๊บเนาะ
มาลุ้นกันพี่น้องเป็นจังไหนเอาพี่น้องลุ้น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 
เฮ้ยป้าน้อยจะเอาได้ไปยากน้ำ
ใส่ ไหนท่านเบิ่งพี่น้องขนาดวันรอบเดียวได้นี่โอ้ได้อีหลีตะละ
เป็นมา
ได้สองตัว
เออปลาเข็งปลาเข็ง
ลุดลุดลุด
ขึ้นมาปลาเข็ง
ปลาเข็งโอ้มึงปลาหมอพี่น้องเอ้ยปลาเข็งหรือปลาหมอเนาะ
ปลาเข็งปลาเข็ง
ปลาเข็งบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเอาดึงเอาไอ้เนี่ยดึงเอาผู้เบาเนี่ยลูกละ
อีกจาก3 บาท
มือ
พี่แม่งพี่
ดึงมาเดียวขึ้นเลยไหม
เออเบิ่งกันบัดนี้ มันเป็นปลาอีหยังครับ
มีปลา
ปลาเข็งปลาเข็งแม่ไงเด้อวะ
ปลาเค็งครับปลาเค็งแม่ไง
โอ้ปิ้งกินนี่ไหม
ติดลงน้ำไหม
ปลาเข็งเนี่ย เลี้ยงอุยหุยเลย
ปลาลูกปลา
อันตัวนี้มาอย่างบุนี่
ปลา
ปลาเข็งมันจะปิ้งแซ่บเลย
ปลาเก่งธรรมชาติบ่
เดี๋ยวเอาอีกจักบาท
เออแม่นเขาซื้อมาปล่อยนะ
เออก็เลี้ยง ได้แล้วมัน แต่พ่อระวังระวังเด้อเด้อ
ออกเด้อออกเด้อ
คือจะมานางคือแถวนอกบัดนี้เนาะ
มา
<laughs> เออจะมาได้บองนางดีแท้เนาะ ได้บองนางดีดีแต่พ่อนะ เออเขาว่าญาติเขาตึมลงหันเนาะ เอาวันนี้พี่น้องเอาโอ้กบปลากระเดาตัวนี้โอ้กินกับลาบงัว สุดยอดเลยครับ
นี่สิวัน
เดี๋ยวเด็ก
อันใดพ่อ
กินกับลาบปลาก็เด็ก
สิวันข้ามตัวได้บ่นี่
เอาลองเบิ่ง
เห็นไหมนี่มด
แมนปลากระเดาแล้วแม่นั่น
มด มด
มันคือบ่คือผักกระดาวบ้านข่อยว่ะ
นี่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  นี่มดมดนี่
มันอยู่ในน้ำมั้ง
เออบ่
นี่นี่นี่
หรือมันคนละอาจจะเป็นคนละพันธุ์เนาะ
เออผักกระดาวบ้านข่อย
มดกัดยับออกยับออกมดมีแต่มดส้ม
เออ มีแต่หมดสม
อ่ะ
เดี๋ยวจะเข้า
เราลงไปยืนวางนั่น
เอา
หาเลย บดมันบ่ติดไม้บ่ข้อยัดไปอีกวางๆในข้อนี่
เอาบาทนี่
แต่มันเปลี่ยนนะมึงนี่ เบิ่งนี่ล่ะเด็กน้อยมัน แขนมันก็ตัวลงนี่
<laughs> เอาที่มาติดไม้ไผ่อันนี้เวลาสองไม้นี่ เอาพี่น้องรอชมน้องกัน
หนึ่ง
สอง
สอง สามจั
โอ้
ว
ว่านแหกลมอยู่เลยโอ้
โอ้เปียกซ้ำห้ามเอ้ย
สิตายนะ
ว่านแหกลมอยู่เลย
ว่าสิบ่เปียก
โอ้ยหวานแหบ่อยากเปียก
เอ้ย
เออ
เอามาลุ้นกันพี่น้องทางนั้นกะระวังเด้อเด้อ
ระวังอยู่ครับ
<laughs> เป็นตาปินแล้วลงกันนะบอเนาะ
พ่อ
เออ
เอาอันค่อยๆลงนั่นได้บ่
เอาสิได้บ่เบิ่งกันพี่น้อง
เฮ้ยหนาวครับ
หนาวอยู่บ่ล่ะ
อากาศหนาว
เอาอดเอาเด้อไอ้ที่บอกซองเศร้าให้ เอาดึงขึ้นมาพี่น้อง เอามันไปมันติดไหมบ่ล่ะไอ้บ่า หรือมันติดปลาฉลาม
ติดปลาคอว่ามีเกล็ด
โอ้ยมันยังนอโอ้งูตัวขึ้นมาดัง โอ้ ปาด
ว่า
โอ้ย
ไปเอามังนั่นอีกจุ่มหนึง
โอ้เท่านี้กันกินหมดแล้วเนี่ยก้อย ไปขึ้นไปเบิ้งเครื่องเลยไปทำไป เดี๋ยวโชว์กันโชว์กันโชว์ตรงนี้กัน เออไปนี่ละขึ้นไป ไปพี่น้องไปเบิ้งเทิงไปบ้านนี่โอ้บรรยากาศนะพี่น้องทางพุ่นเป็นคอกงัวกับปลูกหญ้านะพี่น้อง โอ้
ตรงนี้ต้อง
เพราะอ้อนอันว่านอ้อยมันไว้หม้องนั่นล่ะเดี๋ยวมี
ตัวใหญ่เลยพี่น้องเลย แต่ว่าเขาอยากกินปลานี่เนี่ยปลาเข็งนี่เนาะ ปลาเข็งได้แซ่บ
ย่างพร้อม ลาบพร้อม
รอบนี้ได้สองหรือสาม
ได้สองตัวครับ
แต่ตัวใหญ่
น้อยโพดนี่
หนึ่ง สองมุมนี้มืดเลยนะพี่น้องสาม
ซ้ำ
โอ้ เอาไปรุ่นกัน เอาร้านลงน้ำเนี่ยนะมันอยากลงน้ำแล้วนะ
ไปเอามุมนั่นอีกหน่อยนึง
บ่ลง
มันที่ไข่เนาะ
ไม่อย่าเฮ็ดขนาด
โอ้ย
อยู่ใส่ละกินแฮ
เออ
งุ่มมาถึงอันแล้วเนี่ย หน้าว่าลิลลี่สมมติว่าลิลลี่ลงงุ่มน้ำนี่เนาะ ทำทาเบ้าคอกะงุ่มไปงุ่มไปมันเป็นป่าอย่างวะนี่
เถือกปลาคอที่บ่มีเกล็ดนั่นแหล้ว
เออถึงปลาคอผมมีเกล็ดนะ
ลิลลี่ห้องคิดการ์ดอะไรลิลลี่
ลิลลี่ห้องกินกัน
โอ้ติดหลายอยู่
นี่เอาพี่น้องมาลุ้นกันเลยวันนี้เบ้าคอว่านักแหว่าดันว่า ถ้าบุญเพิ่นไปให้ไปหน้าพี่น้อง
มันมีปลาปากปลาในบ้านเฮาอยู่บ่
มันสิเข้าให้บ่
เขาโอ้สักไล่เพิ่นมาเต็มหลังเลย
หาของบ่เห็น
<laughs> เบิ่งในกล้องนี่เป็นปานนักเลง
นักเลงคอดิ
นักเลงขอ
เจอนักเลงลิลลี่เดี๋ยวจะหนาว
ปลายังบ่เห็นติสักมาเป็น หลาย
แต่เรือบ่เคยสังเกต เอาพี่น้องรุ่นกันเลยได้ว่าไปได้เบิ่งแบบภาพไปเลยว่ามีรายการรูปหนาก่อนนี่ <laughs> สวยหนาไปเลยโตเอาพี่น้องรุ่นกันดึงกันมาละ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ชุ่มแวบโอ้ได้ตัวใหญ่อีกแล้วเว้ย เอาปลาตะเพียนนี่ลี
ปลาตะเพียนตัวเดียว
ไอปลาตะเพียนตัวหนึ่งพี่น้อง
มันต้องได้สักสามโตเนาะจังพอลาบเนาะ
ได้ปลาตะเพียนพี่น้องมาเนี่ย
เออ ได้สักสามโตก็ลาบแล้วละลาบแล้ว แล้วสิละหันหันเช้าลาบ
<laughs> ปลาตะเพียนพี่น้อง
สุดไหมพี่มันเต้นน้อง
เออ
เอ้ยเปาเอ้ยมาพี่มันก็บ่อยากไปใช่ได้ช่วย
ไปพี่น้อง
พ่อเลย
เอาแล้ว
พี่น้องปลาตะเพียน ในรายโชว์พี่น้องดู
ต้องจุกข่อยเขาเอื้อนว่าป้า
เดี๋ยว
เบิ้ง
หาหมองเอาออกบ่ได้อยู่นี่
หามองออกก่อนพี่น้องเอ้ย เอาวันนี้เขาได้สักตัวแล้วแม่ร่วมเมดน่ะ
เอาอีกมันได้มัน
ได้ปลานี่ก้อนมันต้องลาบปลานี่
มันพ่อกินซ้ำนี่
อ๋อ
ปลานี่
โนก็อยู่เฉยๆค่ะอย่างนั้นน่ะ
บรรยากาศดีดีเลยพี่น้องเอ้ย บ้าวเพชรเรามักบรรยากาศแบบนี้บ้านบ้าวคอเนี่ยนาอยู่พี่น้อง บ้านหัวนานครซื้อเต็มเนาะ
แต่ว่าอีหยังเตะมาอยู่
เออเอามาวันเอาพี่น้อง
จะลงไปได้ยังไง
เอาวันนี้รอบที่ใดก็แม่นี่
จักจำไม่ได้
รอบที่สามเนาะเอาพี่น้องมาลุ้นกันว่า ผู้บ่าวสุดรอแห่งบ้านหัวหน้านครสิได้บ่ <laughs> หนึ่ง สองสาม โอ้ว่านแหงามเด้อ
บ่แตกซ้ำเนี่ย
เออครับว่านแหงามเด้อพี่น้อง เออ เดี๋ยวรอรุ่นกันมานี่ เป็นแนวมันดินแหบ่ โอ้ยรอบนี้ว่าได้พี่น้อง เอาได้อยู่เด้อล่ะ ปาดได้ปลาตองตัวห้าวข้อนี่พี่น้อง <laughs> ตัวห้าววาวข้อเลย
ได้
เอามาโชว์เอามาโชว์ครับเอามาโชว์
เหมือนปลาที่เขาต้องการวะ
เอาใจวางสัน
เป็นปลาอีก
เอามันก็ลาบใส่กันบ่ได้เลยติปลาอันนี้อะไร
ลาบได้เบิดเลย
เออ เงียนกันลาบใส่กันด้วยแหละ
อ๋อมันสิบ่ขึ้นได้ราชกันนะ
อามยกแหช่วยไอ้ก่อนบาทเดียว เออ
เออปานนี้
พอแล้วเอามานี่เอา
บัวบ่
ถ้าได้อีกสักสองโตเนี่ยปลาตะเพียนน่ะ
บ่เพื่อนไอ้อยากได้แต่ปลาเข็งมานี่เด้อไอ้ขอจองปลาเข็งเลยนี่เด้อได้สองตัวแล้วปลาเข็งน่ะ
เอา ปลาเค็งก็ได้อีก
ได้นี่เด้ อย่าไปปิ้งอ๋อลิลลี่ครับมันร้านไปยังนอกมานี่
เอาสะลงมาลงมาสะลง
พี่น้องเอ้ยพ่อกินเขาได้บัด
เอา
นั่งลง
เอาพี่น้องเพิ่นเห็นมองกันมันบอนหลายพี่น้อง หนึ่ง สอง
วางไกลๆแน่
เอ๊บโอ้ โอ้ยบ่ฮอดหมองมันเนาะ เป็นยังไงแก
อะไรเป็นยังไง
เหนื่อยไหมครับ
ยังไง
<laughs> สรุปแล้วกระปูที่แรกว่าจะพากันไป แต่พอได้ปลาแล้วก็เลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนใหม่
แม่นแล้ว
<laughs> โอเคครับพี่น้อง
พาขุดบ้านเฮาบ่อึด
ครับ เอาพี่น้องมาแล้วเรียบร้อย เอาล่ะผลงานเอามาโชว์ด้วยล่ะบัดเนี่ย
ได้นะวันนี้มาเฮ็ด
ครับครับครับ
ซับปุ่นๆเลย
ปลาอันนี้ตึกมาก
ลาบแล้วเลย
เอายืนลงทางมิดว่าทำโชว์แหก่อนโชว์แหก่อน
ได้หลายอีหลี
เอ้ยปลาพี่น้องรอบสุดท้าย
ครับ
โอ้ได้หลายอีหลี
เออเอาเท่พี่น้องมึงดูล่ะบัดนี้ก่อนปิดคลิปพร้อมบัดนี้
ปลาอะไรนี่
นั่นเขาเลยเนาะ
ปลากีเดือด
เหมือนปลาสลิด
แหม่ปลาสลิด
นะเอาปลาสลิดคนละอันกับกีเดือดอีกเนาะ
แม่น
แต่มันคือกันเนาะมันตัวใหญ่เนาะ
คือกัน มันเป็นพันใหญ่พันน้อย
เอาลงมัน
เอาลงมาโชว์ให้พี่น้องดูล่ะ
อะไรครับ ปลาไข่
ฮะ ใครวะ
ครับเตรียมท้องเลย
ปาน โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนั่นแหละเนาะได้บอกหลายเนาะมันมาอีกหลายตัวไว้เจอคลิปหน้าเพชรยังกินแซ่บๆเนาะ
ครับ
ปลา
ล่ะเนาะ
ครับ
ส้มเนาะเห็ดปลาส้มเนาะ
ครับพี่น้องมาดีครับแม่โคมอน
สวัสดีค่ะพี่